โอเคครับ ส่งงานซ่อมเจ้าตัว WeBabyHI-Capa นะครับ สามจุดแปด นะครับผมมาด้วยอาการนกตีอ่าไม่ตีวาล์วนะครับ เนื่องจากไม่ใช่นก hammer ไม่ตีวาล์วนะครับคือค้อนไม่ตีวาล์วนั่นเอง เนื่องจากสปริงไอ้สปริงเนี่ยมันเป็นสปริงตัวล็อกแม็กทำให้ล็อกแม็กไอ้ตัวแม็กมันหลวม นะครับ พอหลวมเสร็จปุ๊บ ไอ้ตัวขาเตะเนี่ย ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันเตะไม่ถึงบ่อยๆพอยิงนานๆเข้ามันเหมือนมันเตะเหลี่ยมล่างเห็นไหม ท่านเห็นไหมมันเตะเหลี่ยมล่างจน จนค้อนบุบข้างล่างไปแล้วนะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนสปริงใหม่เข้าไปนะครับไอ้สปริงล็อกแม็กใหม่เข้าไปพอเปลี่ยนเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ามันก็ยังเตะไม่ถึงอีกนะฮะพอเตะไม่ถึงทำไงก็ต้องมารื้อเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ นะครับ เพราะว่ามันแหว่งไปแล้ว เตะไม่ถึงนะครับ แล้วก็เลยก็ต้องเปลี่ยน วาล์วจ่ายเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งเพราะว่า วาล์วจ่ายอ่ะ เหมือนจะย้วยนะครับ ด้านในเบี่ยมสปริงมันนุ่มเกินไปแล้ว คือมันย้วยนะครับ แล้วก็มีการขยับของตัววาล์ววาล์วจ่ายนะครับ ก็เลยทำให้ตีได้ไม่ไม่เสถียรพอนะครับผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ไม่ใส่ลูกนะ อ่า test ยิงนะครับ อ่าใช้ได้นะครับผม ผมชอบ WeBabyHI-Capa อย่างหนึ่งคือ recoil เขาหนักดีจัง <laughs> เล็กๆ แต่ recoil ถีบหนักมากนะครับ ก็เรียบร้อยครับ รอเอ่อส่งกลับคืนเจ้าของครับผม